ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ 10 เมษายน พ.ศ. 2564 นั่นเอง ก็มี FC ถามมานะครับว่าพี่ต่ายยังไม่หยุดเหรอครับยังไม่หยุดครับพี่ต่ายก็หยุดวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์นะครับคือวันที่ 11 แล้วก็เปิดวันที่ 12แล้วก็ปิด 13 14 15 แล้วก็เปิดอีกทีวันที่ 16 นะครับอ่ะวันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูเดี๋ยววันนี้มีนัดจอง FC ที่ ลำทะเมนชัยไหมหรือบ้านยางอะไรสักอย่างไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่เขตโคราชนี่แหละครับก็ยังไม่มีปล่อยจะมีอีกทีก็คือวันจันทร์เนาะและทีนี้เดี๋ยววันนี้นะครับก่อนที่พี่ต่ายจะ ไปส่งมอบรถคืออาจจะได้ไปส่งมอบรถของน้องแคทนะครับรถใหญ่แต่ไม่แน่ใจว่าลูกค้าที่นัดไว้จะมาก่อนหรือมาหลังคือพี่ต่ายต้องรอแหละถ้าลูกค้ายังไม่มาก็ให้เขาไปส่งก่อนนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราไปดูรถของเราก่อนนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนกันเชิญครับ ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ก็ต้องบอกว่าโหไฟ daylight นี่กระพริบเป็นเจ้าเข้าเลยนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่เกี่ยวกับเจ้าตัวไฟ daylight เป็นที่กล้องของพี่ต่ายนั่นเองนะครับย้ำอีกหนึ่งรอบไฟ daylight มันกระพริบไม่ได้นะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้ก็เป็นรุ่นที่ FC ขอมาพี่ต่ายช่วยถ่ายเจ้าตัว All New MU-X คันสีบรอนซ์เงินให้หน่อยนะครับซึ่งพี่ต่ายก็ลืมไปว่าเฮ้ยมันเป็นบรอนซ์เงินไหนวะบรอนซ์ตัวนี้หรือว่าจะเป็นเจ้าบรอนซ์ Active นะครับก็จะเป็นเจ้าตัวนู้นนะครับจะเป็นตัวเกรดเริ่มต้นก็ไม่เป็นไรนะครับเจ้าตัว Active จะมีจอดทั้งหมด4คันจะเป็นของเซลล์หนึ่งที่รอส่งมอบให้กับบุรีรัมย์พนสิทธิ์นะครับก็จะเป็นลูกค้าขาประจำแต่ว่าเจ้าตัว Ultimate จะมีอยู่คันเดียวนะครับก็ถ้าถ่ายผิดก็ มาคอมเมนต์เดี๋ยวไปถ่ายให้ใหม่ก็ช่วยมาดูรุ่นที่ตัวเองขอไปด้วยนะครับโดยคันนี้นะครับ จะเป็นเจ้าตัว All New MU-X 1.9 เกรด Ultimate นั่นเองราคาเงินสดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 1,434,000 บาทก็ต้องยอมรับนะครับว่าเฮ้ยในตลาดรถยนต์นั่งอเนกประสงค์7ที่นั่งเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว All New MU-X เนี่ยมาแรงมากๆนะทำไมมันถึงมาแรงมากๆนะครับหนึ่งแหละด้วยราคานะครับราคาเพียงแค่ 1,434,000 เฮ้ยแต่คุณได้ตัวท็อปสุดเลยนะของเจ้าตัว 1.9 นะครับ 1,434,000 เนี่ยมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยแล้วก็ออปชันที่ครบมากๆนะครับก็อันดับแรกเลยแล้วกันเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด้านหน้านะครับของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยกระจังหน้าโครเมียมโลโก้อีซูซุแล้วก็ไฟหน้านะครับก็ต้องบอกว่าออกแบบมาใหม่เขาเรียกว่าสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับไฟ daylight ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับลูกศรลูกธนูอะไรประมาณนี้นะครับไฟ หน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ หลอด LED นะครับเลนส์ที่ใช้ก็จะเป็นเลนส์โปรเจคเตอร์นั่นเอง ไฟหน้าสามารถปรับได้นะครับ อัตโนมัตินะ เราไม่ต้องไปปรับมือ อันนี้พี่ต่ายเพิ่งเช็ดทำไมมันหมองจังอ่ะลองดู <laughs> เสียยี่ห้อหมดเลยครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ จะถูก ใส่ไว้เดียวกันกับเจ้าโคมไฟหน้านั่นเองนะครับทำไม กล้องของพี่ต่ายกระพริบจังวันนี้ แล้วทีนี้นะครับเจ้าตัว All New MU-X คันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่พี่ต่ายชอบมาก ๆ เลย ก็จะเป็นพวกระบบความปลอดภัยนะ1,434,000 นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงก็คือเจ้า ADAS นั่นเอง เจ้า ADAS นะครับเขาจะมีกล้องคู่หน้าที่ติดอยู่บนกระจกนะครับ กระจกเนี่ยก็จะเป็นแบบ IR cut นะ กรองพวกรังสี UVA UVB ได้ด้วยทีนี้มาดูเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้ก็จะเป็นกล้องคู่นะ หน้าที่ของเขาทำอะไรนะครับ ก็จะมีการมองบนถนนเหมือนเรามองนี่แหละ เขาก็จะมองสอดสายสายตาหาเหยื่อนะครับ ว่าเฮ้ยจะมีใครมาตัดหน้าไหม จะมีใครตัดหน้ามีวัตถุอยู่ด้านหน้านะครับ เขาจะตรวจจับให้ในระยะ 100 เมตร แล้วก็ความสูงของวัตถุตั้งแต่ 1 เมตรขึ้นไป ถ้าเจอปุ๊บนะครับ เขาจะช่วยเบรกอัตโนมัติให้เรา บางทีเรายังไม่เห็นเลยนะ บางทีมัวแต่ก้มหันขวามอไซค์โผล่มาทางซ้ายอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพี่ต่ายว่ามันจำเป็นมากๆ แล้วก็ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ 4 จุด ด้านหลัง 4 จุดนะ คือคอยเตือนนะครับว่าเฮ้ยมันมีวัตถุอยู่แถวๆนี้นะ ช่วยดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว อันนี้พี่ต่ายว่ามันสำคัญมากๆเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะ มีคลิปคลิปหนึ่งที่ปล่อยมาเมื่อวานนะครับ เป็นรถอีซูซุนะครับกำลังขับไป แล้วก็มีอีซูซุตัดหน้า เฮ้ยเลี้ยวตัดหน้า <laughs> อีซูซุกับอีซูซุแต่ว่าเฮ้ยคนขับเขาฝีมือมากๆนะ เพราะว่าพี่ต่ายดูเนี่ย รถที่เขาขับเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าตัวเกรด LDA ไหมสีขาว ถ้าพี่ต่ายดูไม่ผิดนะ เป็นเกรด LDA แล้วทีนี้นะครับ ใช่แหละ เพราะมันเป็นแคปเนาะ มันก็จะเป็นขาวธรรมดานะครับ แต่ทีนี้ พอเขาตัดหน้าปุ๊บนะครับ คนขับเนี่ยก็เบรกเนี่ย แล้วก็ประคองรถหลบที่เขาประคองรถหลบได้นะครับ ก็จะเป็นข้อดีของเจ้าตัว ABS ที่ติดมาเวลาที่เราเหยียบเบรกล้อมันจะไม่ล็อกตาย มันจะสามารถช่วยให้เรานะครับ ประคองรถหลบสิ่งกีดขวางได้เหมือนตามคลิปเลยนะครับหักออกซ้ายปุ๊บนะครับ แล้วก็ปัดเข้าขวาแต่ก็ต้องยอมรับนะ เขาขับรถมีฝีมือมากๆ และสติดีมากๆนะครับ คนขับคนนี้ABS ตัวช่วยสำคัญแหละ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ รถที่มีระบบช่วยควบคุมการทรงตัวจะ ช่วยได้มากนะครับ ช่วยได้มากเลย ก็ต้องยอมรับเลยนะครับ ว่าสำคัญจริงๆเนี่ยระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ มีมาให้แล้วก็เบรก ABS ออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันมีมาให้เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูการออกแบบด้านข้างบ้างนะครับด้านข้างของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้าตัวเกรดUltimate รุ่นนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่อง 1.9 หรือว่า 3.0 นะครับเขาจะมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วก็จะเป็นแม็กปัดเงาแบบนี้เลย เบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 265 50 20 นั่นเองนะครับนี่ บันไดข้างถูกติดตั้งมาจากโรงงาน เนาะแต่ว่าไปดูคลิปนะใครยังไม่ได้ดูลองไปดูแล้วตื่นเต้นมากๆโอ้ยสุดยอดอะ อันนี้คือถ้าสมมติว่ารถคันที่น้องเขาขับนะถ้าไม่มี ABS นะ ก็จะยากขึ้นไปอีกนะ คือเหยียบเบรกปุ๊บแล้วก็ ล้อมันล็อกตายทีนี้คือมันก็เคยขับรถตรงทางลื่นๆไหมทางดินโคลนโคลนเลยนะดินเหนียวอะมาเร็วๆแล้วลองเบรกอะรถมันก็จะไหลไปเลยเราหมุนพวงมาลัยซ้ายขวามันก็ไม่ไปให้จะเป็นแบบนั้นแหละตอนที่พี่ต่ายไปลองขับ V-Cross สนาม test drive ก็จะเป็นแบบนั้นแหละนะครับทีนี้เรามาดูการออกแบบไม่จบไอ้เรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้นแทนคนขับเรามาดูการออกแบบด้านท้ายกันบ้างนะครับการออกแบบด้านท้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยไฟท้ายจะเป็นแบบ LED นะประตูท้ายจะเปิดด้วยไฟฟ้านะครับ แบบนี้เลยเฮ้ยมันสามารถเปิดได้จากรีโมทนะภายในตัวรถก็ได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ สวยครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็สีบรอนซ์เงินก็ต้องบอกว่ากำลังมาแรงมากๆเลยทีเดียวก็สีบรอนซ์เงินนะครับสัญลักษณ์ของคนหนักเอาเบาสู้ทีนี้เราไปดูภายในว่าเฮ้ย ภายนอกสีบรอนซ์ภายในมันเป็นสีไหนไปดูกัน เนี่ย หลังจากที่พี่ต่ายเปิดประตูนะครับเราก็จะดูเลยว่าเฮ้ยเจ้าตัว All New MU-X คันนี้นะครับภายในมันกว้างขวางแล้วก็หรูหราสมกับเป็นรถยนต์นั่งอเนกประสงค์มากๆนะครับก็เรียกว่าสปอร์ตเลยแหละมันไม่น่าจะเป็นรถครอบครัวแล้วมันเป็นรถสปอร์ตเรียกได้เลยเต็มปากเต็มคำนะ <laughs> ทีนี้เรามาดูนะครับฝั่งตอนท้ายก่อนตอนท้ายนิดนึงก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันก็จะมีที่ วางของให้นะครับเบาะนี่สามารถเอนไปหน้าไปหลังได้นะ นี่มีมาให้ ครับ แล้วก็ตัวด้านหลังนะครับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังเบาะของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะตอนหน้ากับตอนกลางเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยี Coolmax เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับแผงประตูก็มีการบุนุ่มด้วยสีน้ำตาลก็ต้องบอกว่าโห หรูหรามากๆเอาการเอางานเลยทีเดียว สุดยอดครับใครตัดสินใจเลือกรุ่นนี้ไม่ผิดหวัง แล้วก็ตัวนี้เขาจะมีที่ชาร์จแบตให้ด้วยนะแล้วก็ USB อีก2จุดรวมเป็น3โอ้โห แอร์มีมาให้ทุกที่นั่งเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะร้อน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้านะครับ ตรงนี้ที่ถ่ายดูจะเป็นแผงประตูก่อนนะครับ แล้วทีนี้เจ้าตัวเบาะเนี่ย เบาะคนนั่งนะครับ เบาะของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร เฮ้ย มันปรับด้วยไฟฟ้าทั้งคู่นะ แต่ว่าเจ้าตัว ฝั่งของผู้ขับขี่เนี่ยมันปรับได้ละเอียดมากๆนะ8ทิศทางนะครับ ตัวนี้ปรับไฟฟ้า8ทิศทาง แต่ว่าไอ้เจ้าตัวฝั่งของผู้โดยสารนะครับ มันปรับได้6ทิศทาง ก็ถือว่าอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบมากๆทีนี้เดี๋ยวไปต่ายให้ดู โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นนะครับบริเวณคอนโซลของเขานี่ก็ต้องบอกว่าออกแบบมาให้มีความหรูหรามากๆเลยทีเดียวนะครับ สมกับเป็นเจ้า All New MU-X โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะครับ ระบบความบันเทิงที่ให้มากับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ 9 นิ้วมีระบบนำทางให้ตัวนี้เป็นแบบทัชสกรีนนะ แล้วก็ความชัดเป็นแบบ Full HD เลยทีเดียว แอร์นะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายแยกขวาได้นะครับ อุณหภูมิ แล้วก็เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด มาพร้อมกับ Lineartronic Lineartronic ไม่พอ เฮ้ย มันมีเจ้าตัว Paddle Shift มาให้ด้วยนี่ เราสามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ MU-X นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้ในทุกรุ่น แล้วก็พร้อมระบบออโต้โฮนี่ อันนี้ระบบโอ้โห ช่วยออกตัวในทางลื่นลงทางลาดชันนะครับ ปิด สัญญาณเตือนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ กุญแจนะครับ กุญแจตัวนี้เจ้า MU-X ตัวนี้มันเป็นกุญแจแบบนี้นะ กุญแจอัจฉริยะ ทีเนี้ยคือมันสามารถสตาร์ทรถภายนอกตัวรถได้นะ สตาร์ทด้วยรีโมท คือให้แอร์มันทำงานรอเราจะได้ไม่ร้อน แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัวสตาร์ทเครื่องเขา พวงมาลัยก็จะเป็นแบบโอ้หุ้มหนังแล้วก็เป็นแบบ multifunction เลยทีเดียวนะครับ สั่งงานเครื่องเสียงด้วยพวงมาลัยนะครับ ใช้งานเจ้า Cruise Control Cruise Control ของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ แปรผันนะ ตามความเร็วรถคันหน้าเขาเรียกว่ามีระบบ Start and Go ไหมก็คือหยุดแล้วก็ไปนั่นแหละ รถคันหน้าหยุดหยุดฉันหยุดด้วยไปฉันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหเจ้าตัวมาตรวัดโอ้สัญญาณอะไรเฮ้ยมันบอกข้อมูลการขับขี่ได้ครบนะประตูเปิดกี่บานให้มันบอกหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โอ้สุดยอดนะครับตำแหน่งเกียร์เนี่ยเจ้าตัวหน้าจอ MID บอกได้หมดเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูเครื่องยนต์เขาบ้างไป เครื่องยนต์นะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซี แต่เราไม่ต้องกลัวนะว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องยนต์ 1,900 มันจะรับน้ำหนักเจ้าตัว All New MU-X พร้อมกับผู้โดยสารได้ไงนะครับ เราไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าเครื่องยนต์ 1,900 เนี่ย มันมีแรงม้าสูงสุดถึง 150 แรงม้า แล้วก็มาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งเนี่ยเทอร์โบมันใหญ่เงี้ยมันตอบสนองได้ดีมากๆนะครับ เวลาที่เราจะเร่งแซงแล้วก็ใช้ความเร็วนั่นเอง ในส่วนของมีผู้โดยสารขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันจะอืดไหมนะครับ ตัวนี้มันมาพร้อมกับแรงบิดนะครับถึง 350 นิวตันเมตร แล้วก็รอบเครื่องยนต์เนี่ย ตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบ คือแรงบิดเนี่ยแสดงถึงพละกำลังของเขาเฮ้ยฉันแบกไหวยกไหวนะเหมือนนักเพาะกายนั่นแหละแรงบิดส่วนไอ้ตัวแรงม้านี่ก็เหมือนนักวิ่ง แล้วเอามารวมกันเป็นหนึ่งเดียวแข็งแรงด้วยวิ่งเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับการรับประกันเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายบอกก็ดีด้วยไอ้ตัว 1,900 นี่นอกจากมันประหยัดน้ำมันนะมันยังประหยัดภาษีอีกด้วยมันจ่ายภาษีประมาณปีละ 2,400 เองนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันไหมในอีโคยังไม่ได้เอาออกเลยนี่ อันนี้เป็นของเจ้ามิวคันนี้เลยนะเนี่ยคือเราวิ่งในเมืองรถตรงรถติดอะไรอย่างเงี้ยมันใช้น้ำมันไป 7.6 ต่อ 7.6 ลิตรต่อ100 กิโลเมตรนะ แล้วก็สภาวะนอกเมืองก็ 6.2 ต่อ100 กิโลเมตรโอ้โห 6.2 ลิตรต่อโอ้โหมันประหยัดมากๆนะสุดยอดเลย ครับอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะไปนั่งทวนคลิปนิดหนึ่งเมื่อกี้ไอ้งงๆไอ้เรื่องระบบความควบคุมการทรงตรงทรงตัวอะไรเงี้ยเฮ้ยตื่นเต้นมากอธิบายผิดอธิบายถูกเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนว่าพี่ต่ายอธิบายเป็นไงอันไหนที่ทำให้งงเลยจะได้ตัดออก <laughs> ไม่น่าเสนอเหงือกพูดเลย <laughs> โอเคก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ